เพื่อนๆรู้กันไหมครับว่า กว่าจะมาเป็นหนังตะลุงนั้นต้องเตรียมอะไรกันบ้าง วันนี้เราจะพามาพบกับช่างแกะสลักหนังที่วัดบ้านดอน จังหวัดระยอง ที่เป็นทั้งช่างแกะสลักหนังใหญ่และหนังตะลุง
การทำหนังใหญ่กับหนังตะลุงนะครับ มันก็จะ ใช้ หนังวัวหรือหนังควาย นะครับ ในการทำเพราะว่าหนังวัวหรือหนังควายเนี่ยนะครับ จะสามารถ มีอายุการใช้งานเนี่ยนาน นะครับ แล้วก็มันจะมีลักษณะที่โปร่งแสง อย่างหนัง เสือ นะครับ อย่างหนังเสือเนี่ยส่วนมากเขาก็จะมาเป็นหนังครู แต่ถ้าเป็นตัวละครต่างๆเนี่ยเขาจะใช้หนังวัวหรือหนังควาย ในการทำ สมัยนี้ก็ยังเป็นหนังวัวหรือหนังควายอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ส่วนมากเนี่ย จะใช้หนังวัว เพราะหนังวัวจะมีลักษณะที่ มีความใสกว่าหนังควาย นะครับ เวลาการตอกหรือการทำเนี่ย หนังวัวจะมีลักษณะที่ขาวขุ่น นิ่ม พอการตอกไป มันก็จะง่าย ลักษณะในการทำเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้ เขียนลาย ลอกลายคือ คิดลายเอง แต่ปัจจุบันเนี่ยมัน โลกมันเปลี่ยนแปลงนะครับ มันวิวัฒนาการได้เยอะก็คือ เราสามารถเอาแบบที่มีอยู่แล้ว หรือตัวหนังที่ชำรุดเนี่ย ไปถ่ายเอกสาร แล้วก็สามารถมาแปะกับตัวหนังได้ ในส่วนของที่ อุปกรณ์ในการที่จะทำตัวหนังนะครับหนึ่งเลยก็คือ มันจะมีตุ๊ตู่ จะมีลักษณะที่ หัวนะครับ จะเป็นรู อันนี้ก็จะเป็นตัวเขาจะเรียกว่าตัวคายขี้ พอมาตอกเข้าไปมันก็จะออกมาเอง ต่อมาก็คือค้อน แล้วก็จะมีมีด อันนี้ก็จะเป็นมีดแกะหนังโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็จะมีเขียง เขียงก็จะมี2แบบนะครับ ก็จะมีเขียงที่เป็นไม้เนื้อแข็ง ไม้เนื้อแข็งเนี่ยก็จะเอาไว้สำหรับตอก แล้วก็ ไม้เนื้ออ่อนเนี่ย ก็จะไว้แกะนะครับ ไว้ใช้กับมีด แล้วก็มีอย่างก็คือเทียน นะครับ ลักษณะเทียนก็คือ เอาไว้หล่อลื่น พอเวลาเรา ตอกไปนานๆเนี่ย มันร้อนนะครับ มันก็จะฝืด เราก็ต้องใช้เทียนในการหล่อลื่น
เมื่อเพื่อนๆรู้จักการแกะสลักหนังไปแล้ว ต่อไปเราจะพาไปชมอุปกรณ์การแสดงหนังตะลุงกันครับ
ก็จะขอแนะนำนะครับอุปกรณ์การติดตั้งโรงและกระบวนการทั้งหมดนะครับอย่างที่หนึ่งก็คือไฟส่องสว่างที่จะให้เกิดเงากับรูปหนังแล้วก็อันนี้คือบังไฟเพื่อให้ไฟสาดมาหน้าจอนะครับเพื่อไม่ให้เคืองตากับผู้เล่นแล้วก็ไมโครโฟนแล้วก็มีเครื่องขยายสำหรับใช้เวลาเราพากย์มีไมค์อย่างน้อยก็2ตัวคือให้ผู้พากย์1ตัวแล้วก็จ่อเครื่องดนตรี1ตัวก็มีหยวกกล้วยกับหนังตะลุงเนี่ยจะแยกกันไม่ออกเลยถ้าขาดหยวกกล้วย ก็จะแสดงหนังไม่ได้นะครับจะต้องมีหยวกกล้วยอย่างน้อยก็กล้วย2ต้น ต้นนู้นเอาไว้ปักหนังไว้เรียงรายตอนที่เราจะหยิบส่งกลับให้ในหนัง เวลาเล่นนะจะเล่นเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะมีผู้ส่งให้คือเด็กๆนะครับก็จะรู้เรื่องราวถ้าเล่นเรื่อง รามเกียรติ์เขาก็จะรู้เลย ว่าส่งตัวไหนตัวไหนตัวไหนให้เราเล่นเรื่องชายโฉดเขาก็จะรู้เลยว่าเล่น ส่งตัวไหนตัวไหนให้เราคือเล่นมาจนรู้ใจกันแล้ว นะครับ
และนี่ก็คือกว่าจะมาเป็นการแสดงหนังตะลุง เห็นไหมครับว่า กว่าจะมาเป็นการแสดงหนังตะลุงนั้นต้องผ่านกรรมวิธีหลาย ๆ อย่าง ต้องใช้ทั้งฝีมือ ประสบการณ์ และความรักในวัฒนธรรม ผมก็อยากจะฝากให้เพื่อน ๆ ช่วยกันอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมนี้ ไว้ให้อยู่กับเราสืบไป